สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูแบบบ้านที่ผิดพลาดนะครับ อันนี้คือโรงรถในส่วนของโรงรถนะครับโรงรถนี่จะมีเสาอยู่ 2 เสาข้างหน้า เดี๋ยวมาดูอีกแบบกันนะครับ อันนี้เป็นแบบของคานนะครับ ในส่วนของโรงรถพื้นสูงแค่ 10 เซนนะครับ นี่แบบของคานพื้นสูง 10 เซน ส่วนตัวบ้านตรงนี้ 50 นะครับ 50 50 50 โซนซักล้างนี่ 40แล้วก็มาดูตรงนี้ 10 เซน 10 เซนนะครับ พื้น 10 เซน เพราะฉะนั้น ตอม่อ อันนี้ก็คือส่วนของเสาเข็มแล้วก็ตอม่อ มันต้องต่ำลงไปนะครับ ในส่วนของโรงรถต้องต่ำกว่าตอม่อของตัวบ้าน นี่มันต้องต่ำลงมาแบบนี้ คานต้องวิ่งข้างล่างนะครับ คานต้องวิ่งตรงใต้ดินโผล่มาแค่ 10 แล้วมาดูของจริง นี่ตอม่อเสมอดิน คานวิ่งอยู่บนดิน นู่นยันหลังบ้านเลย วิ่งเสมอเท่ากันหมด ข้างหน้าฝั่งนู้นอีก วิ่งเสมอเท่ากันหมดเลยนะครับ โอ้ ลมจะจับเอา ดูตอม่อโผล่เสมอดินเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งมาดูเหล็กคานนะครับ เหล็กคานตรงนี้เป็น B7 วิ่งยาวมาถึงตรงนี้ อันนี้ก็เป็น B8 นี่นะครับ B7 กับ B8 2 ห้องนี้นะครับ B7 B8 อันนี้ก็ B7 วิ่งมานี่ ส่วนตรงนี้เป็น B8 แล้วเดี๋ยวเราไปดูขนาดเหล็กกัน B7 กับ B8 B7 นะครับ ขนาดเหล็ก DB16 นี่ DB16 นะครับ ทุกเส้น ทุกเส้นไม่ว่าจะเสริมหรือว่าเส้นปกติที่วิ่งก็จะเป็น DB16 B8 ก็ DB16 นะครับ อันนี้ก็ DB16 ไม่ว่าจะเสริมหรือเส้นที่วิ่งตลอด แล้วมาดูของจริง เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูนะครับ ดูของจริงกันที่ช่างใส่ไว้ให้ นี่นะครับก็คือที่ชี้ตรงนี้คือ B7 คาน B7 ตรงนู้น B8 นี่ B7 และตรงนู้น B8 นะมาดูขนาดเหล็กกันนะครับ การเสริมเหล็กก็ไม่ใช่ละ ขนาดเหล็กก็ไม่ใช่ละ มาดูขนาดเหล็ก อันนี้มันเป็นแค่ DB12 นะครับ เหล็กตรงนี้ที่ใช้ให้ผมนี่เป็นแค่ DB12 DB12 ไม่ใช่นะครับ ขนาดเหล็กก็ไม่ใช่ละ แล้วการวิ่งเหล็กก็ไม่ใช่แล้วนะครับ ไม่ตามแบบเลย เหล็กก็ผิดขนาด การมัดคานก็ผิดแบบ ไม่มีเสริมนะครับ ไม่มีเสริมตรงกลาง แล้วก็วิ่งตามใจชอบเอาข้างล่าง 3 ข้างบน 2 เอาตามใจช่างเลยนะครับ มันไม่ตามแบบเลย อันนี้ B7 กับ B8 ขนาดเหล็กนะครับ เดี๋ยวหาดูขนาดเหล็กให้ เนี่ยเหล็กทั้งหมดเนี่ยเป็น DB12 ทั้งนั้นเลย มันต้องใช้เป็น DB16 นะครับ คือบ้านหลังนี้คานมันเยอะเนาะคานเยอะ แล้วก็ขนาดของคานก็ลดหลั่นกัน และขนาดของเหล็กก็จะไม่เหมือนกัน การเสริมความแข็งแรงของเหล็กก็จะไม่เหมือนกันนะครับ และดูที่ใช้นะครับ DB12 การเสริมความแข็งแรงของเหล็กมันจะมีช่วงกลาง ช่วงปลายช่วงกลางเนาะเข้าหัวเสาออกหัวเสา แล้วก็กลางคาน คือเขาวิ่งตามใจหมดเลย ล่าง 3 บน 2 ใช้เหล็ก DB12 หมดเลย แต่ในแบบเป็น DB16 นะครับ เนี่ยไม่ใช่นะครับ ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ น่าตกใจเสียใจมาก แบบมาขนาดนี้แต่อันนี้ยังดีนะครับที่ยังไม่ได้เท เนี่ยครับก็คือแบบคร่าวๆของบ้านที่ช่างทำโครงสร้างไว้ ที่ว่าดีอย่างหนึ่งก็คือยังไม่ได้เทนะครับ ยังไม่ได้เทก็เลยอยากจะสอบถามช่างต่างๆนะครับ ที่ดูวิดีโอนี้อยู่ว่าสามารถแก้ไขได้ไหมครับ สามารถแก้ไขและทำยังไงได้บ้างสำหรับโครงสร้างที่เราทำไปตอนนี้นะครับ ที่จะผิดหนักๆเลยก็คือตรงหัวเสาโรงรถที่ว่าคานมันต้องอยู่ใต้ดินนะครับ แต่ว่ามันดันเป็นคานโผล่ขึ้นมาแบบนั้น <sighs> คือแบบอยากได้ให้มันตามขนาดของแบบที่เราซื้อมาแล้วก็จ้างวิศวกรเขียนมานะครับ ไม่ได้อยากให้แบบว่าตามใจช่างมัดเอาเอง อยากใช้เหล็กอะไรก็ใช้นะครับ จะเอาระดับไหนก็ตามใจช่างไม่ใช่นะครับ คือแบบเราซื้อแบบมาก็อยากจะให้ทำตามแบบ ความแข็งแรงก็อยากจะได้แบบออกมาตามแบบที่วิศวกรเขาคิดมานะครับ ฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้ดูนะครับวิดีโอนี้ว่าเวลาจ้างช่างก็ต้องคอยดูงานแล้วก็ดูแบบดีๆนะครับ ไม่งั้นก็จะเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดแบบนี้ เวลาแก้มันปวดหัวนะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ